สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับมื้อนี้ผมว่าสิมาย่างบักทุเรียนครับ บักทุเรียนซื้อมาจากตลาดนี่ครับ เห็นเพิ่นย่างครับก็เลยสิอยากย่างลองเบิ่งครับตามกระแสครับตามกระแส มามาเบิ่งกันครับ กำลังก่อไฟอยู่ครับ ติดปะเนาะ ไฟกำลังติดครับ ไฟกำลังติด ครับ ครับวันนี้ก็เตรียมย่างแล้วครับ เตรียมย่างแล้วครับ เอาลองมากันมันครับ นี่ห้อยปาดมึงแล้วครับ นี่แหละครับ ได้ยินแต่เพิ่นบอกว่ามันแสบมันแสบครับมาลองย่างน้ำเพิ่นเบิ่ง ตามกระแสเบิ่งครับ สิได้รู้ว่ามันแสบบ่แสบส่ำใด จะให้เพิ่นตัวได้ครับ นี่แหละครับบรรยากาศตอนย่างอยู่ครับนะอยู่ข้างๆถนนเลยครับ ข้างๆถนน อากาศร้อนครับมื้อนี้ครับ อากาศร้อนมาก กลับเบิ่งอีกครับว่ามันใหม่เลยบ่โอ้ดำแล้ว ห้อยห้อยปาดไว้ครับ ห้อยปาดลองเบิ่งครับ เพิ่นว่าหน่วยบ่อยากแก่ปานใดครับหน่วยแบบคล้ายๆหน่วยดิบนะครับย่างมันสิพอดีว่าซั่นซะ อันนี้มันก็พอกินแล้วล่ะแต่ว่าผมก็มาย่างลองเบิ่งครับ นะครับ ขณะที่ว่า ย่างทุเรียนอยู่เนี่ยครับรอขณะที่รอนะครับย่างย่างกุ้งไปพร้อมครับ ย่างกุ้งไปพร้อม พอดีกับซื้อมาจากตลาดพร้อมๆกันนะครับ ครับนี่แหละครับ กุ้งก็สุกแล้วครับ กุ้งย่างแป๊บเดียวก็สุกครับทุเรียนก็ยังไม่สุกอยู่ เป็นการเสียเวลาครับได้กินทั้งกุ้งได้กินทั้งทุเรียนครับ ครับนี่ตอนนี้ก็เริ่มแตกแล้วครับนะ เริ่มสิสุกเริ่มสิแตกแล้วครับ ครับส่ำนี้ก็พอแล้วครับนะ ส่ำนี้ก็พอแล้ว เดี๋ยวไปพาเบิ่งกันครับมัน นี่ครับ มาปาดเบิ่งเลยครับมัน ลองพาเบิ่งก่อน จงไว้โดนเติบครับจนมันเย็นแล้วนะครับ บ่มีอันกระดาษมาห้อง โอ้ว่าเย็นมันก็บ่เย็นครับมันยังร้อนอยู่ ขนาดเอาไปด่วนเตือบไปแล้วครับเป็นครึ่งชั่วโมงแล้วมันยังร้อนๆอยู่ โอ้ห้อย ห้อยไฟมันโดน ครับลองชิมมาก่อนครับ อืมหอม หอมหวาน ถือกินควันไฟหน่อยหนึ่งครับ ออกหอมหอมหวานหวาน มันมัน แซ่บอยู่ครับแต่ว่ามันอยากใส่เวลาย่างนานแน่ครับ
ทำไร
กินป่ะ ทุเรียน
อ๋อซื้อพี่บัวมาเหมือนกัน นี่ซื้อมาลูกเท่าไหร่
ซื้อมา
โลอะไร
โลละร้อยสี่สิบ
เหรอ โอ้ของใส่บัวอร่อยมาก
อันนี้ผมทุเรียนย่างนะ
เหรอย่างทั้งลูกเลยเหรอ
เอ้าไม่ไม่เห็นเลยนะเนี่ยย่างย่างเนี่ยทุเรียนย่างนั่นนะ
เหรอ ถามจริงๆอย่ามาโกหก
อ้าวก็ลอยดูสินี่นี่นี่ผมเผามาใหม่ๆเนี่ยเนี่ยเนี่ยยังร้อนๆอยู่เลยเนี่ย
พี่พี่พรหัวเราะหนูก็ไม่เชื่อ
จริง
กว่าจะได้กินพี่เล็กอะไรก็ถ่ายไว้อยู่นั่นเลยนู้น
หนูไม่ได้กินสักที
เนี่ยกำลัง
โอเค
นี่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 
เรียนยาก
ทุเรียนย่าง
เจ้า
ใช้ใช้มือนี่งัดขึ้นเลยครับ
จะลอยอยู่ของมือ
อืม
พี่เล็ก
เจ้าของก็ไม่ยอมใส่ถุงมือด้วยนะ
เออเอากินเองเนี่ยไม่ต้องใส่แล้วถุงมือ กินเองไม่มันก็ไม่มี ไม่มีกระดาษ
ก็มันสุกอยู่แล้วไปย่างมันมันก็นี่อยู่ดิ
อืมเอาก็แบบ มันก็อร่อยไง อย่าให้เขาโกหกได้
ท่านดีกว่า
อย่าให้เขาโกหกได้อืม
ถ่ายเอาทุเรียนดิบทุเรียนห่ามเจ้าของเอาทุเรียนสุกมา
เอาพี่เล็กไปชองชิมบ้างเหรอ
ไม่ค่ะ ไม่ย่าง
โอ้ย โอเค
นี่ครับ นี่นะครับหน้าตาประมาณนี้ครับ วางไว้ นี่ครับหน้าตาของทุเรียน ทุเรียนย่างครับเนี่ย นี่ครับ มันก็ออกสีมีห้อย ห้อยขีทานไฟเนี่ยครับแต่ธรรมดาครับมันก็เปื้อนนิดหน่อย แต่รสชาติมันสิหอมเลยครับนะหอม หอมมันครับหอมมันหอมหวานมัน ครับ ผมสิลองซิมดูนะครับเนี่ย เนี่ย ไปจานบัก ไง ซิมก่อนมัน นี่นะครับเด้อ หวานครับหอม แซ่บครับแซ่บ แซ่บตามเพิ่นเว้าอีหลีครับ ตามเพิ่นที่เพิ่นนั่นเฮ็ดมาครับผมก็เลยลองเฮ็ดมาคือกัน กินนี่ก็มันก็สิบ่ค่อยมีกลิ่นนะครับบ่ค่อยมีกลิ่นหรอก มันสิหอมมากกว่าครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปก่อนเนาะครับเนาะ คันมักจังใดก็ขอไอ้กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยนะครับเด้อ ครับสวัสดีครับ